สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ร้าน มาดามบุฟเฟ่สาขาสระบุรีข้างๆไทยวัสดุสระบุรี นะครับ ก็กินกับเจ้าลูกชายครับตอนนี้ โต๊ะข้างๆผมนั้นเริ่มมีฝนแล้วครับ ฝนเริ่มตก <laughs> ฝนเริ่มตกวันนี้คนเยอะมากครับที่ร้านมาดามบุฟเฟ่ก็จะมีอาหารประเภทอาหารทะเลกุ้งปลาหมึก มีอะไรบ้างนะหนึ่ง มีกุ้งมีปลาหมึกมีอะไรนะ
ย้ายไปไหนเนี่ย
ก็คืออาหารทะเลทั่วไปครับ
ย้ายไปไหน
นะครับ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกผมนั่งกินบรรยากาศข้างนอกครับข้างนอกนี่บรรยากาศดีมาก แต่ผมมองว่าไม่น่าจะตกนะ ผมฟันธงว่าฮะ ไม่ตกเชื่อว่าเถอะไม่ตกยังไงก็ไม่ตก นี่ครับ กินก็จะหมดอยู่แล้วครับ <laughs> ดูลูกชายผมกินกองเบลอเลย อันนี้เรากินอะไรเนี่ยกินหนีฝนหรือว่ากินสู้ฝน ฮะ กินหนีฝนเหรอ โอ้โหครับตอนนี้ก็เห็นไหมครับ โต๊ะข้างเขาเริ่มย้ายเข้าไปในหมดแล้วครับทุกคน เริ่มย้ายเข้าไปในหมดแล้วเนื่องจากว่า ท้องฟ้านั้นฝนเริ่มไปปรอยลงมาแต่ก็ยังไม่หนาเม็ดนะครับแค่เป็นละอองเฉยๆสำหรับคนที่นั่งข้างนอกก็ยังมีอยู่นะครับผม คนนั่งนอกก็ยังมีอยู่ เห็นไหมครับ ไอ้ลูกชายผมนั้นก็ไม่สนใจครับ <laughs> นั่งกินอย่างเดียว <laughs> กินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินลูก โอ้โหดูครับทุกคน กุ้งเผามันกินคนเดียวหมดเลยพ่อยังไม่กินสักตัวเลย ผมก็ซัดแต่หมูกระทะนี่ครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ซากนะครับ เหลือเนื้อหมูเล็กน้อย ตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆลงมาแล้ว โต๊ะข้างๆเขาก็ย้ายหนีเข้าในหมดแล้วครับทุกคนเห็นไหม ก็สนุกดีครับ น้ำจิ้มพอไหมลูกแค่นี้ พอไหม
จะเอาแล้วละพอละ
ฮะ พอนะ สุดยอดครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน มาดามบุฟเฟ่ ที่สาขาสระบุรีข้างๆกับไทย วัสดุ นี่คือ ตัวสุดท้ายปะเนี่ย ยังมีตัวนึงนิดนึง ยังไม่สุดท้าย โอ้โห <laughs> สุดยอดเลย เอาอ่านครับตัวสุดท้ายครับทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย20ตัวได้ไหม20ตัวป่ะ อันนี้ก็ตัวสุดท้ายครับผมเฮ้ย ในกระทะรับผิดชอบไปนะหนึ่ง ในกระทะเนี่ย ใครรับผิดชอบ
พ่อละ
พ่อเหรอ โอ้โหตอนนี้ก็เริ่มย้ายเข้าในครับทุกคนนะฝนตก เมื่อกี้บรรดา เด็กเสิร์ฟของร้านครับมาถามว่าย้ายเข้าในไหมผมไม่ย้ายครับผมจะนั่งสู้ฝนนี่ครับกุ้ง อร่อยทุกคน อร่อยมากเลย นะครับ ไม่ตกก็เพราะว่าหนึ่งฝนอะ ฮะ ตกคิดว่าตกไหม พ่อเอาไม่ตกนะ พ่อเอาไม่ตกเหรอ เอาจิ้ม สุดยอด อร่อยมากครับมาดามบุฟเฟ่วันนี้ คนเยอะมากเลย
เอาละครับตอนนี้ก็กินเกลี้ยงแล้วครับ เดี๋ยวธงชัยครับยังกินไม่หมดเลยครับ
ร้อน รู้ใจทำไมกันไม่ตกฝนนะ
นี่คือสภาพที่คนบอกว่าไม่ตกนะครับ มืดตึ๊บเลยครับ
มีทางตกจะเพื่อเด้อ
แน่ใจ
ฮะ
แน่ใจ
แน่ใจถ้าตกตกแล้วใช่ดิ
นึกโอ้โหดูสภาพ นี่ นี่ไม่ตกไม่ตก
ไหนอ่ะ
เห็นละอองฝนไหมเนี่ย
โอ้ย จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ อิ่มเฮ้ยไม่หมดเลย
ฮะ
อิ่มเนี่ย
อิ่ม
อิ่มเลย โอเคสรุปว่าก็อิ่มนะครับ ก็ฝนก็เริ่มไปปรอยลงมาแต่มันยังไม่ถึงกับต้องเปียกต้องย้ายอะไรนะ นั่งกินอีก2 ชั่วโมงก็ยังไหวหนึ่ง ไม่ตกกับฝน พอไม่ตกว่ะ ก็ ที่ครับอยู่ที่ร้านมาดามบุฟเฟ่นะครับที่อยู่ข้างๆกันติดกับไทยวัสดุก่อสร้างสระบุรีนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ มาถ่ายดูในเรื่องของ บรรยากาศการย้ายโต๊ะ <laughs> หนีฝนกัน นะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ